สวัสดีครับ คลิปนี้มาเอาใจนายช่างใหญ่กันสักนิดหนึ่งครับ โดยที่จะพามาทำเจ้าหุ่นตัวนี้แล้วก็รถเข็นอันนี้ครับ แล้วก็สถานที่ทำทั้งหุ่นและรถเข็นก็อยู่ที่เมืองราเชลนั่นเองครับ พิกัดก็ตรงนี้เลยครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับ ให้มาคุยกับ NPC 2 คนนี้ครับ คนแรกก็จะพูดถึงรถเข็น แล้วก็เด็กน้อยคนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องหุ่นครับ วิธีการทำก็คุยกับ NPC คนนี้เลยครับ คุยไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็พูดถึงรถเข็นครับ เราก็ถามไปที่ราคา แต่ว่า NPC บอกว่าไม่เกี่ยวกับเงินครับ เราต้องคุยกันอีกหนึ่งรอบครับ เขาต้องการเป็นวัสดุครับ ที่ต้องการคือ Ice Field Dragon Scale ครับ สำหรับตัว วัตถุที่ตัว NPC ต้องการก็คือไอเทมชิ้นนี้ครับ คืออันนี้ครับ ชื่อจะต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเป็นไอเทมชิ้นเดียวกันที่ NPC ต้องการครับ แล้วก็สถานที่หาตัวไอเทมชิ้นนี้ก็คืออยู่ใน map รอบๆเมืองราเชลนี่เองครับ เราก็เลือกที่ ราเชลนี้ครับ สำหรับ monster ต้องล่าก็คือตัวนี้ครับ drop Iceland Dragon Scale ครับ ถ้าเกิดสังเกตให้ดีก็คือ map ที่เราไปทำ quest ปีกที่ผมทำมาตัวคลิปล่าสุดนี้เองครับ แล้วก็ส่งไอตัวไอเทมให้ NPC ครับ เราก็คุยอีกหนึ่งรอบครับ ทีนี้ต้องการไอเทมเพิ่มก็คือ Disaster Pupil 1,500 อันครับ ไอเทมที่ว่านั้นก็คือ เป็นไอเทมลูกตาครับ อันนี้ครับ Eye of Disaster ชื่อก็จะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มอนที่เราจะต้องไปล่าก็คือที่เดิมเลยครับ ไม่ใช่ที่เดิมครับ ก็คือ map รอบๆราเชลครับ เป็นมอนลูกตานี้ครับ Devil Eye ก็จะ drop Eye of Disaster ครับ ส่วนมอนตัวนี้ก็ถ้าเกิดใครสามารถล่าได้มาล่าครับ เพราะว่าไอเทมชิ้นนี้ราคาค่อนข้างแพงเลยครับ Buddy Player อันนี้ครับ ราคาแพงมาก เราก็ส่งตัว ไอเทมให้กับ NPC ครับ แล้วก็อีกอันที่เขาต้องการก็คือ Ice Crystal Dust Force ครับ สำหรับตัว Ice Crystal Dust Force นั้น จะได้จาก monster map ข้างๆกับเมืองราเชลอีกเช่นกันครับ ก็คือตัวนี้ครับ drop Ice Crystal Dust ครับ ชื่อก็จะไม่เหมือนกันอีกเช่นเคยครับ พูดง่ายๆคือล่ามอนในรอบราเชลนี้เองครับ เดี๋ยวเราก็ส่งตัวไอเทมให้กับ NPC ครับ แล้วก็ปลดล็อกสิทธิ์ในการซื้อตัวคาร์ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ใช้ตั๋ว1ใบในการซื้อครับ ทีนี้เดี๋ยวเราดูอันบนกันก่อนครับ ก็พูดถึงต้องใช้เงิน 1.9 แสนเซนีเพื่อจะ เดี๋ยวผมลองซื้อดูครับ เอ๊ะ ผมว่าตัวเลขมันแปลกๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราได้ตั๋วมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปซื้อรถเข็นกันครับ เราก็ซื้อรถเข็นมา1คันครับ เดี๋ยวมาติดตั้งรถเข็นกันครับ อ้าว อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เป็นที่ซื้อตั๋ว เป็นที่ซื้อตั๋วเพิ่มอีก1ใบนั่นเองครับ แสดงว่าผมพลาดและงานหยาบแล้วครับ แล้วก็ผมว่าตัวเลขมันแปลกๆ เดี๋ยวผมซื้อไปอีก1คันครับ เอาไว้ฝากสมุด โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ จริงๆไม่ใช่ 190,000 นะครับ เป็น 1.9 ล้าน โอ้โห เรียบร้อยครับ เจ็บตัวกันไปครับ ไม่เป็นไรครับ พลาดแล้วพลาดเลยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับ ยังไงเพื่อนๆ ถ้าเกิดจะมาทำก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อตั๋วเพิ่มนะครับ แล้วก็ อ๋อ เดี๋ยวผมลืมไป สำหรับตัวนายช่างใหญ่นะครับ ต้องการซื้อหุ่นก็มาคุยกับ NPC เด็กน้อยคนนี้ครับ เดี๋ยวผมคุยให้ดู เราก็เรียกเขาว่าเจ้าผีน้อยครับ เรียกซะแปลกดี เหมือนจะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ เขาจะบอกว่าเราไม่ใช่ mechanic เราไม่ใช่นายช่างใหญ่ก็ไม่สามารถแลกหุ่นนี้ได้ครับ เดี๋ยวลองคุยอีกรอบนึงครับ โอเคครับ สรุปว่าจะต้องเป็น mechanic มาถึงจะสามารถมาคุยกับ NPC คนนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนหุ่นอันนี้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ